สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีวอกนะคะ หัวข้อนี้คือ ดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูกันนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อตั้งรับเนาะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ว่าดูไว้จะได้มีสติตั้งรับได้ถูกนะคะ มาดูกัน ขอพลังงานของคนที่เกิดปีวอกกันเลยนะคะ มา พลังงานคนเกิดปีวอกนะคะ ดวงคุณจะเป็นยังไงในปีหน้านี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า มาดูกัน โอ้ ใบแรกนะคะเป็นหกเหรียญนะ สามถ้วยนะคะ เดท อ่า คืออะไร อืม มาดูต่อ Queen of Swords นะคะ หนึ่งถ้วย King of Wands สามเหรียญ Tower แปดคทานะคะ แล้วสุดท้ายเป็น King of Cup นะ ปีหน้านะคะ ชาวปีวอกนะคะ จะเป็นปีแห่งช่วงเวลาของการแบ่งปัน จะเป็นช่วงเวลาของความสุขนะคะ เอ่อ จะเป็นช่วงของการ เขาเรียกอะไรนะ การให้การช่วยเหลือหรือว่าการได้รับการช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างทานบารมีในปีหน้า อาจจะทำบ่อย ทำตลอดทั้งปีเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นผู้รับแบบนี้ก็ได้นะ เป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับนะ หรือจะได้ทั้งสองอย่างเลยในคนคนเดียวกันแบบนี้ก็ได้ มันเป็นลักษณะของความเอื้ออาทรนะ เป็นลักษณะของการเขาช่วยเรา เราช่วยเขา มันเป็นแบบนี้ มันเป็นเหมือนแบบการช่วยกันไปกันมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้คุณช่วยเขา วันข้างหน้าเขากลับมาช่วยคุณเนี่ย มันเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือบางคนได้ทำงานเกี่ยวกับองค์กรการกุศลแบบนี้ก็ได้ การที่ไปช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ติดกับสามถ้วยด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นช่วงแห่งการ เป็นช่วงเวลาแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอบอุ่น การได้รับการส่งเสริม เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง การยินดีปรีดาในความสำเร็จหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของความสนุกสนาน หรือคุณอาจจะได้เข้ากลุ่มเข้าสังคมมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ มีเพื่อนมากขึ้น มีเพื่อนเยอะขึ้น แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เออ มันเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ ของความสุขหรือสิ่งดีๆที่จะเข้ามานั่นแหละ แต่มันมีแต่ด้วยนะคะ เพราะที่มีแต่เพราะมันมีเดทขึ้นมาอยู่ตำแหน่งข้างบนนะคะ มันหมายถึงความคิดของคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสหรือเครียด หรืออาจจะเป็นเป็นอะไรที่จริงจังก็ได้นะคะ เนี่ยที่เห็นมันเป็นแบบนั้นน่ะนะ ความคิดมันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อ จริงจังเข้าถึงยาก ความคิดของคุณอาจจะเป็นอะไรที่แบบบางครั้งมันลึกลับสักหน่อยแบบนี้ก็ได้ หรือมันเป็นความคิดที่ซับซ้อน นะคะ อืม เนี่ยมันแบบนั้นเลยบางครั้งเป็นอะไรที่เครียดเครียดแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้ามองด้วยรูปรูปของเหตุการณ์นะคะ มันจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือตัวคุณเองคิดอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็ได้ คุณอยากจบสิ้นกับสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ อันนี้เป็นความคิดของคุณเลยนะคะ อยากจบสิ้นเกี่ยวกับตำแหน่งนี้จังเลย ไม่อยากทำตำแหน่งนี้แล้ว ไม่อยากทำงานนี้แล้ว ไม่อยากทำอาชีพนี้แล้ว ไม่อยากทำธุรกิจนี้แล้วแบบนี้อยากจบสิ้นนะคะ แล้วได้ใช้ชีวิตที่อิสระเสรี เออ ได้ใช้ชีวิตที่อิสระเสรี ที่มันไม่ต้องขึ้นกับใคร ที่มันมีความสุข ที่แบบว่าอยากอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรแบบแบบนี้ คืออยากอยากเป็นอะไรที่แบบมีชีวิตที่ชิลมากขึ้น ในความคิดของคุณมันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วช่วงจังหวะหรือ เดือนนะคะ ที่คุณจะจบ มีเกณฑ์จะจบ มีเกณฑ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเนี่ยมากเลยนะ บางคนอาจจะเปลี่ยนเรื่องอื่น แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นเด่นๆนะมันเป็นเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับความรักก็ได้ แต่เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงอายุไหนแล้วเดือนไหนหรือวันอะไรนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เดือนกุมภาพันธ์หรือทุกๆวันอังคาร แบบนี้ก็ได้ที่คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือการจบสิ้นเกิดขึ้น แล้วช่วงอายุที่จะเกิดก็คือ แปด เก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่สี่ สี่ห้า สี่หก หกสอง หกสาม หกสี่ แปดสิบ และ แปดสิบเอ็ด นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างสิ้นเชิงนะ แม่หมอต้องบอกว่าอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เออ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงแบบเขาเรียกอะไรอะ เปลี่ยนสถานการณ์หน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ก็ได้ คุณอาจจะจบสิ้นกันในเรื่องของงาน แล้วไปเริ่มงานใหม่นะคะ ไปเริ่มอาชีพใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่แบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ อีกมุมนึงมันเป็นด้วยเรื่องของการพัดภาคลาจากหรือเรื่องสุขภาพมันเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนกุมภาหรือช่วงอายุที่แม่หมอบอกไปเนี่ย อันนี้เน้นเลยนะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ การเจ็บป่วยนะ การเจ็บป่วย การเกิดอุบัติเหตุนะคะ การเป็นโรคซึมเศร้า อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคร้ายแรงมันสามารถเป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงภาวะทางด้านจิตใจด้วย แล้วบางคนเกิดการสูญเสีย การเอ่อเลิกลาหย่าร้าง การพัดภาคลาจาก พัดภาคลาจากก็เป็นได้ทั้งจากเป็นและจากตายนะคะ มันเป็นได้สองอย่างนะ หรือแม้แต่กระทั่งการโยกย้ายอพยพย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน แบบนี้ก็ได้ด้วยเนี่ย นะคะ ช่วงอายุนี้ก็คือแม่หมอก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เลย แล้วก็มันจะส่วนใหญ่จะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันเป็นแบบนั้นนะ เบื่อเบื่อในเรื่องของการงาน ถามว่าบางคนน่ะได้งานดีไหมแม่หมอมองว่าได้งานดีนะคะ <coughs> แต่ว่ามันจะมีจุดหักเห บางครั้งเนี่ยจุดหักเหอ่ะมันเป็นด้วยความคิดของคุณเองนะคะ บางคนน่ะที่เห็นน่ะเออหน้าที่ก็ดีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดี แต่ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะวางมือ อยากจะเลิกทำตรงนี้แล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความคิดของแต่ละคนที่มันเป็นไปแบบนั้นนั่นเองนะคะเนี่ยอย่างที่บอกถามว่าตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรทุกอย่างดีไหมดีนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะด้วยก็ได้ต่อสู้มาเยอะด้วยก็ได้แบบนี้นะคะ มันถึงถึงทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องเกิดจุดเปลี่ยนขึ้นสักทีในชีวิตเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าปีหน้าพื้นฐานจิตใจของชาวปีวอกเป็นพื้นฐานจิตใจที่ดีมากๆนะคะ เป็นพื้นฐานจิตใจที่อบอ้อมอารีอ่อนโยนเอื้อเฟื้อเนี่ยเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ เป็นพื้นฐานจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ ชอบในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็ในเรื่องของเอ่อมิตรภาพการให้อภัยแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืมเนี่ยมันเป็นในลักษณะนั้นเป็นในลักษณะของเอ่อความเมตตาสูงมากๆนะจิตใจของปีวอกก็จะเป็นเป็นประมาณนั้นเลยนะพื้นฐานดวงคุณเป็นแบบนั้นนะคะ มีความอบอุ่นมีความรักให้กับคนอื่นๆ หรือหยิบยื่นสิ่งดีๆ มิตรภาพสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่นๆ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม นะ อย่างที่บอกนะ ในเรื่องของการงานนะคะเอ่อหัวหน้าหรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าก็มีเกณฑ์ที่จะ พัดพรากจากเราไปแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะจากไปหรือจากตายแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเนาะอืมเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องลูกน้องอะไรแม่หมอมองว่าดีนะคะ นอกนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็แค่ความคิดของตัวคุณเองปีหน้าระวังเรื่องความบางครั้งเครียดไปคิดมากไปแบบนี้ก็ได้ นะคะ ชาวปีวอก ในเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะนะคะ เพราะว่าใบแรกนี่ขึ้นมาเป็นไพ่เหรียญเลยนะคะ เป็นหกเหรียญนะ การเงินดีนะคะ การเงินดี การเงินจะได้รับมาเรื่อยๆ หรือบางคนได้รับส่วนแบ่งแบบนี้ก็ได้นะ ในทางการเงินนะคะ ได้รับส่วนแบ่งได้รับการจัดสรรปันส่วน อืม แบบนี้หรือได้รับการช่วยเหลือการหยิบยื่นในเรื่องของการเงิน แบบนี้เรียกว่าการเงินเข้ามาตลอดตลอดแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ การเงินไม่ขาดนะ จะหยิบจะยืมจะกู้เงินจะกู้เงินอะไรแบบนี้ก็จะผ่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปกู้ซื้อบ้านกู้อะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านด้วยเหมือนกัน เรียกว่ามีเข้ามาตลอด ถามว่ามันจะมีมากไหมแม่หมอมองว่ามันก็ไม่ได้มากมายนะคะ แต่ว่าเงินก็ไม่ขาดก็แล้วกัน เออ เป็นลักษณะนั้น นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักบ้างนะคะ เอ่อในเรื่องของความรักเนี่ย แบ่งเป็นสองอย่างเนาะสำหรับบางคู่มันมีเกณฑ์นะคะมันมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจ นะตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรัก ตัดสินใจที่จะเลิกลาหย่าร้างหันหลังให้กันแบบนี้ก็ได้แม่แม่หมอต้องบอกว่ามีอยู่สองแบบนะคะไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะคะคนที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นดวงรวมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่สำหรับบางคู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่เคมีมันเข้ากันได้มันช่วยเหลือกันมัน support ซึ่งกันและกันมันหยิบยื่นให้กันและกันแต่สำหรับบางคู่เนี่ยมันเป็นลักษณะที่หันหลังให้กันเอาชนะค้าคานกันเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังเหตุผลนะสุดท้ายมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการแตกแยกกันในที่สุดหรือบางคน หรืออีกอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้เอ่อต้องไปทำงานไกลต่างประเทศต้องแยกกันอยู่แยกถิ่นแยกฐานกันอยู่แบบนี้เป็นต้น นะคะอืมเนี่ยมันจะมีหลายลักษณะนะของปีวอกจะเป็นแบบนี้นะคะ อืมของปีวอกจะมีหลายลักษณะบางครั้งเนี่ยถ้าต้องไปอยู่ที่ไกลก็อาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจเลิกกันเลยก็ได้แบบเนี้ยเออเนี่ยมันมีลักษณะหลายอย่างนะคะบางครั้งเลิกกันเพราะการไม่ใส่ใจเลิกกันเพราะว่าการที่หันหลังให้แก่กันและกันแล้วเอาชนะกันไม่ยอมกันเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะมีไพ่เดทเกิดขึ้นมายังไงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณแน่ละไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะหรืออาจจะหลายๆเรื่องเลยทีเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะอืม ใจของคุณนะต้องการแต่ความก้าวหน้าความขยับการขยับขยายการพัฒนาการเติบโตแต่อุปสรรคมันมีอุปสรรคมันเกิดขึ้นระวังในเรื่องของความใจร้อนหรือการทะเลาะเบาะแว้งการแข่งแย่งแบบนี้นะคะอืมต้องระมัดระวังให้มากๆเลยแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของฟืนไฟแบบนี้ นะ เรื่องของไฟเรื่องของบางคนโดนโค่นตำแหน่งการตกจากที่สูงอุบัติเหตุอุบัติภัยแบบนี้เป็นไปได้โดยเฉพาะในเดือนเมษาและทุกๆวันพฤหัสนะคะส่วนช่วงอายุที่เน้นเลยที่ต้องระมัดระวังให้มากก็คือ สามสี่ สามห้า สามหก ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ แปดห้า และแปดสิบหก ระวังตกงานนะตกจากที่สูงแบบนี้ก็ได้นะโดนเลื่อยขาเก้าอี้เออเป็นไปได้แล้วก็ ในเรื่องของไฟนะคะไฟไหม้ไฟช็อตไฟลวกไฟดูได้หมดเลยเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องระมัดระวังให้มากแม้กระทั่งฟ้าผ่านะคะ อย่าออกไปกลางแจ้งนะช่วงอายุที่แม่หมอเน้นนะแล้วก็ช่วงปีวอกทั้งหมดคือเดือนเมษาหรือทุกๆวันพฤหัสต้องระมัดระวัง รวมไปถึงการแตกแยกการทะเลาะกันแบบรุนแรงการพูดจาด่าทอเจรจากันไม่เข้าใจแล้วมีปัญหากันแล้วเรื่องลามไปในวงกว้างเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกิดแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์นะในช่วงโดยเฉพาะช่วงอายุที่แม่หมอเน้นเนี่ยนะแต่ถ้าชาวปีวอกทั่วไปก็แค่เดือนเมษาและทุกๆวันพฤหัสแค่นั้นเอง นะ ช่วงอายุที่จะอิ่มเอิบและมีความสุขมากๆมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นช่วงอายุ สี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นช่วง puppy love นะ แล้วก็มีความสุข มีความสุขมากๆอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ อีกช่วงหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความสุขก็คือ ห้า หก สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาของปีวอกทั้งหมด แบบนี้นะคะ ปีหน้าปีวอกบางคนมีโอกาสแบบเปลี่ยนตัวเองไปอยู่เมืองนอกก็ได้นะคะ ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ที่ไกลๆ ไปอยู่ที่ที่แบบ เออไม่เคยไปอะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะแยกตัวไปอยู่แบบนั้นก็ได้ ไปอยู่แบบโดดเดี่ยว ไปอยู่คนเดียวอ่ะ เออ มันเป็นลักษณะนั้น บางคนเอ้ยฉันตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศดีกว่า ไปคนเดียว ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแบบนั้นด้วย มันมีเกณฑ์เกณฑ์ที่จะเดินทางไกลอ่ะ นะคะ บางคนเดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆประเทศแบบนี้ก็ได้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเหมือนกันนะคะ ปีวอกในปีหน้าเนาะ เอ่อ โดยเฉพาะอายุ สี่สิบ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก นะคะ เดือนหรือเดือนมิถุนาและทุกๆวันเสาร์แบบเนี้ยนะ แล้วก็ช่วงอายุที่จะเดินทางอีกเช่นกันก็คือเดินทางบ่อยๆเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นในประเทศก็ได้ ก็คือเดือนพฤษภาหรือว่า อายุ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางขยับขยายเติบโตนะคะ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนั้น เป็นลักษณะแผ่ขยายธุรกิจการงานก้าวกระโดดอะไรแบบนี้ อืม เป็นลักษณะนั้น นะ ช่วงอายุนี้บอกไปแล้วยังเอ่ย เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ โชคดีที่สุดในเรื่องของการงาน นะคะ การงานราบรื่นที่สุด ตำแหน่งเติบโตดีที่สุดนะ เรียกว่าดีที่สุดเลยในบรรดาของคนปีวอกนะคะ แล้วก็เดือนมกราหรือทุกๆวันจันทร์ ก็จะเป็นโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของปีวอกทั้งหมด แบบนี้เนี่ย ช่วงอายุนี้จะค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ จะเขาเรียกอะไรนะ มีความ อะไรนะ เขาเรียกมองการไกลอ่ะ เออ เป็นลักษณะนั้นนะคะ ในเรื่องของการงาน อืม จริงๆ ช่วงอายุนี้ก็ดีนะ เอ่อ สี่สิบ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เนี่ย ช่วงนี้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีเช่นกัน แต่อย่างที่บอกแหละบางครั้งอาจจะได้ไปอยู่ไกล ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่ที่ไกลๆ ไปอยู่คนเดียวแบบนี้ ปลีกวิเวกไป อาจจะแบบ เอ้ย เธอได้ขึ้นตำแหน่งนะ แต่เธอต้องไปประจำสาขานี้ เธอต้องไปประจำทีมงานนี้ อะไรแบบนี้ เออ เป็นลักษณะนั้นได้ด้วยนะคะ ช่วงอายุที่แข็งแกร่งหรือว่าเดือนที่คุณจะแข็งแกร่งที่สุดคือกรกฎาสิงหา แล้วก็อายุเนี่ยก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะค่อนข้างดื้อหน่อย แล้วก็ไม่ยอมคนไม่ยอมใคร เชื่อมั่นในใจตัวเอง แข็งแกร่งหน่อย แต่ต้องระวังเรื่องการประหัตประหารหรือการทะเลาะมากๆเลยนะคะ อืม ช่วงอายุที่ใจร้อนแม่หมอบอกไปแล้วใช่ไหมนะต้องระวังจิตระวังใจหรือระวังอุบัติเหตุให้มากนะอันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะแล้วก็เรื่องอะไรอีกนะอ๋อเรื่องความรักคนโสดแม่หมอลืมพูดเลย นะคะ จริงๆแม่หมออยากจะบอกว่าชาวปีวอกเนี่ยถ้าเป็นคนโสดมีความรักได้ตลอดเลยคุณมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดด้วยมีเสน่ห์ทางด้านกิริยาท่าทางวาจาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมีความรักได้ตลอดแล้วปีหน้าก็เป็นปีที่เอ่อคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักอะไรใหม่ๆด้วยนะเออนะคะการพบรักแบบเขาเรียกอะไรนะเจอแล้วแบบประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเขาเรียก first impression ใช่ไหมอ่านั่นแหละเป็นความรักที่แบบรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นรักตั้งแต่เริ่มต้นมันเป็นความรักที่แบบเห็นแล้วมีความสุขใจเติมเต็มซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะก็มีเกณฑ์แต่สำหรับบางคนก็มีเกณฑ์เจอกันในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มที่ทำงานแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะอืมเรียกว่าความรักของคุณถามว่าดีไหมแม่หมอมองว่าโอเคนะคะกรณีคนโสดเนาะอืมกรณีคนโสดแต่คนมีคู่ที่ความรักเขาดีก็มีอยู่นะคะแต่อย่างที่บอกแหละแล้วมันก็มันจะมีอยู่หลายประเภทที่แม่หมออธิบายไปแล้วนะสำหรับคนมีคู่แต่คนโสดจะเป็นประมาณนี้มีเจมีเกณฑ์เจอความรักที่ดีนะเออมีเกณฑ์เจอความรักที่ดีความรักที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ใช่เลยก็ได้นะคะ อืมในเรื่องของสุขภาพนะคะระวังความเครียดความคิดมากอืมแล้วก็อุบัติเหตุแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็โรคอย่างที่แม่หมอบอกอะบางครั้งเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคอะไรที่หาสาเหตุไม่ได้แบบนี้ต้องระวังด้วยด้วยเช่นกันนะคะอืมประมาทไม่ได้เหมือนกันนะปีหน้าโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับทางด้านสมองแบบนี้นะความคิดเนี่ยนะคะเอออย่าเครียดมากอย่าคิดอะไรเยอะมากเพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ย มันเป็นที่ความคิดของตัวคุณเองนะนอกนั้นแม่หมอมองว่าดีหมดนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เช่นแม่เป็นต้นแม่จะเครียดมากแม่จะป่วยเป็นโรคอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันถ้าไม่เกิดกับคุณก็เกิดกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงโดยเฉพาะแม่เลยนะคะอืมการเจ็บป่วยหนักแบบนี้นะ เป็นไปได้นะคะ โอเคก็มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะ มาดูซิว่าสำรับนี้เขาจะบอกอะไรนะคะดวงของคุณในปีหน้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผีขุนน้ำนะคะโอ้ท้าววิรูปักษ์สุดยอดเลยนะคะ ท้าววิษณุ บายศรีสู่ขวัญอ่ามีเกณฑ์มีงานมงคลเหรอโอ้ มีเกณฑ์มีงานมงคลเกิดขึ้นนะทำบุญบ้านแต่งงานเหรอเป็นไปได้หรือการมั่นหมายแบบนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นแหละนะคะสิ่งที่เป็นมงคลแต่ไพ่บอกอย่างนี้ใบแรกขึ้นมาเป็นผีขุนน้ำนะคะ เน้นเรื่องความกตัญญู แม่หมอจะบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวปีวอก ถ้าใครเป็นคนที่มีความกตัญญูนะคะ ต่อผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือคนที่มีบุญคุณกับคุณ แม่หมอจะบอกว่าชีวิตของคุณจะไหลลื่นมากๆเลย ชีวิตคุณจะมีกินมีใช้ไม่สับสนถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลย เพราะอะไรถึงได้พูดแบบนี้นะคะ แต่การที่จะรวยเป็นขั้นเศรษฐีมหาเศรษฐีมันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ คุณต้องอยู่ในศีลในธรรม คุณต้องอยู่ในคุณธรรมและความดีมากๆนะคะ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี การที่เป็นคนมีศีล คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติเก่า อาจจะเก่ามาจากอดีตชาติ อาจจะเก่ามาจากชาตินี้ก็ได้ ได้มาจากอากงอาม่าปู่ย่าตายายแบบนี้นะคะ พ่อแม่แบบนี้ แต่สำหรับบางคนชาตินี้ไม่มี แต่อาจจะได้เป็นสมบัติเก่าของคุณในอดีตชาติที่คุณเคยทำไว้นะคะ ก็จะมาส่งผลให้คุณในชาตินี้ แต่คุณต้องเป็นคนที่มีศีล มีธรรม มีคุณธรรมสูงส่งมากๆอ่ะ ถึงจะได้สิ่งเหล่านั้นมานะคะ แล้วติดกับไพ่พระวิษณุด้วยนะคะ คือแปลว่าความสูงส่งนะ ต้องมีคุณธรรมที่สูงส่ง มีคุณความดีที่สูงส่ง แล้วจะส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองแบบสูงสุดด้วย สำเร็จอะไรก็สำเร็จแบบสูงสุดนะคะ สิ่งที่เป็นอวิชชา สิ่งที่เป็นมารก็จะเข้าไม่ถึงตัว สิ่งที่เป็นอะไรที่ไม่ดีก็จะเข้าไม่ถึงตัว ตัวคุณเองมีครูบาอาจารย์คุ้มครองด้วยนะคะ แล้วปีหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะได้แบบเจอครูบาอาจารย์ที่ดี หรือแม้แต่กระทั่งการได้ไปมอบตัวเป็นศิษย์หรือการเป็นแบบศิษย์มีครูอ่ะแบบนี้ก็ได้ การได้ไปเรียนรู้ศึกษาวิชาอะไรจากท่านบางสิ่งบางอย่าง แล้วท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคุณแบบนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ อืม คำว่าบายสีสู่ขวัญเนี่ย ไพ่ใบนี้อาจจะไม่ได้แปลว่างานมงคลเสมอไป แต่อาจจะแปลว่าการพ้นเคราะห์พ้นพ้นอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะการพ้นเคราะห์พ้นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆแบบนี้นะ แล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทน แต่จะเป็นแบบนี้ได้มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ก็คือการปฏิบัติทำความดีนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะ ผีลู อ่า นอนลงนะคะ ผีปู่ตา ผีห่า ชูชก มาดูกัน มีไพ่นอนลงขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการพัดพรากลาจากได้นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการเจริญมรณานุสติทุกลมหายใจก็ได้ด้วยนะคะ การเจริญมรณานุสติอ่ะนะ ก็คือการนึกถึงความตายตลอดเวลาแบบนี้ได้นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งมันก็หมายถึงในเรื่องของการพัดพรากลาจากแหละ แล้วก็ในเรื่องของมรดกแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับประกันก็ได้นะ การทำประกันหรือว่าการได้เงินประกันเป็นไปได้หมดเลย อืม เป็นลักษณะนั้น บางคนน่ะจะได้โชคลาภมาจากการสูญเสีย เขาเรียกว่าทุกขลาภ มีเกณฑ์ที่จะเจอได้ทุกขลาภนะ อืม เนี่ยได้ลาภมาจากการสูญเสียเนี่ยสองใบนี้ติดกันนะคะ ได้รับได้ลาภมาจากการเสียหาย ได้เงินมาจากความเสียหาย ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกเลยเป็นเงินประกันแบบนี้ก็ยังได้นะคะ ตัวคุณเองมีบรรพบุรุษเนอะปกป้องคุ้มครอง หรือจะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ด้วยเช่นกันนะคะเร่งทำความดีนะแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่กล้ำกลายในผีห่ามาอีกแล้วเพิ่งเห็นเนี่ยผีห่าเนี่ยนะคะก็บ่งบอกถึงการสูญเสียเช่นกันเห็นไหม นะคะมีไพ่แห่งการสูญเสียขึ้นมาอีกแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ต้องระวังด้วยเรื่องโรคร้ายนะคะเรื่องโรคร้ายโรคติดต่อโรคไวรัสการติดเชื้อแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมากเลยในปีหน้าเนี่ยเช่นกันนะคะ อืม มันมีเกณฑ์ที่จะเจอโรคระบาดเกิดขึ้นแต่แม่หมอมองว่า มันติดกับไพ่ใบนี้เนาะแม่หมอมองว่าคุณจะปลอดภัยนะอย่างเวลาเขามีเชื้อโรคมีอะไรกันนะคุณก็จะไม่เป็นเออคุณก็จะไม่เป็นเลยเนี่ยเหมือนกับว่าคุณมีบางอย่างปกป้องคุณอยู่เร่งทำความดีไว้ละกันให้ความดีปกป้องคุณอีกทางนึงนะคะ เมื่อความดีปกป้องเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะไม่เข้าใกล้คุณได้เลยแบบนี้ นะปีหน้าจะเป็นปีที่ การเงินดีนะการเงินดีอยู่จะทำอะไรขอโชคขอลาภอะไรใครก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในโชคลาภนั้นๆมาดูกันสำหรับสุดท้ายนะคะ ดวงคนเกิดปีวอกจะเป็นยังไงอีกนะมา โอ้นารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ พระแม่นางกวัก โอ้โหท้าวเวสสุวรรณ อ่าพระพายแล้วอ่านารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะปีมะโรง <laughs> ปีหน้าจะสุขสบายเหรอแล้วสุขสบายไม่พอเงินดีด้วยนะคะการเงินดีด้วยนะการเงินนี่คือกวักเงินกวักทองเลยนะคะกวักเงินกวักทองกวักโชคลาภต่างๆนานาทุกอย่างมากมาย นะคะ ประดังประเดเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแบบนี้นะแล้วปีหน้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะแบบ สบาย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 อ่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะแต่คุณต้องปล่อยวางหน่อยเพราะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณคิดมากจนเกินไปหรือเครียดมากจนเกินไปแบบนี้อืมแต่ปีวอกบางคนแต่ปีวอกบางคนอาจจะไม่ใช่เครียดแต่อาจจะเป็นแบบเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นมาแล้วแต่คนด้วยบางคนก็คืออ่ะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เครียด แต่จะมีแต่โดยรวมแล้วจะดูแล้วเนี่ยมีชีวิตที่สบายมากขึ้น นะคะ เป็นจะเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรนะบุญวาสนาบารมีส่งผลน่ะทำให้คุณน่ะ เอ่อสุขกายสบายใจแล้วก็ในเรื่องของความสงบ มีความสงบในจิตในใจมากขึ้น จะเป็นแบบนั้นแต่จิตใจเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนะจิตใจเข้มแข็งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากขึ้นฉลาดเฉลียวปราดเปรื่องมากขึ้นนี่เป็นลักษณะนั้นแต่ปีหน้าต้องเตือนนิดนึงมีไพ่นารายณ์ทรงสุบรรณขึ้นมาน่ะ แม่หมอจะบอกว่า ปีหน้าเนี่ยอย่าทำผิดคิดชั่วนะคะไพ่นารายณ์ทรงสุบรรณเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดแล้วก็เหวี่ยงคุณได้ต่ำสุดอย่างคาดไม่ถึง ขึ้นอยู่ที่บุญและบาปไพ่นี้เป็นไพ่พิพากษาเป็นไพ่ที่ตัดสินกฎแห่งกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตจะเป็นยังไงดวงจะเป็นยังไงขึ้นอยู่ที่กรรมที่ทำมาในอดีตกรรมดีหรือกรรมไม่ดีกรรมเนี่ยเป็นคำกลางๆนะคะคำกลางๆมันจะได้ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้า บุญกุศลมากก่อนหน้านี้ทำมามาก ชีวิตคุณจะขึ้นอย่างสูงสุดเลย นะ จะคิดหรือจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างถึงที่สุดสูงที่สุดเลิศที่สุดดีที่สุดมันเป็นแบบนั้นการเงินก็เช่นกันขึ้นที่สุดแต่จะขึ้นแค่ไหนอ่ะสุดของคนไม่เหมือนกันอีกสุดแค่ไหนก็สุดที่ บุญกุศลบารมีที่คุณทำมานั่นแหละ นะคะทำมามากก็สุดมากมากแค่นั้นเลยนะ แต่ ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ดีมาระวังจะเจอโทษที่รุนแรงกับชะตาชีวิต เหวี่ยงตกลงมาแบบคาดไม่คิดคาดไม่ถึงอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีแต่แต่โอแต่ตามที่ไพ่ที่เปิดมาเนี่ยโอกาสที่วอกจะเจอเรื่องดีๆเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของวอกทั้งหมดก็จะมีบางส่วนบางตอนนิดๆหน่อยๆแหละที่จะเจอเรื่องร้ายบ้างอะไรแบบนี้ นะคะอืมเจอเรื่องวิบัติบ้างปัญหาบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่า แม่หมอมองว่าส่วนใหญ่ของปีวอกอ่ะจะดีนะคะอืมจะดีนะมีท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาด้วยนะคะในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเห็นไหมเงินทองกองหลั่งไหลอยู่ข้างล่างเลยนะชื่อไพ่คือมหาสมบัติด้วยซ้ำ นะคะบ่งบอกถึงความสำเร็จที่มั่นคงความยิ่งใหญ่ นะคะทุกอย่างไม่ได้มาด้วยบังเอิญทุกอย่างมันจะต้องมีเหตุ มันจะต้องมีเหตุมันจะต้องมีผลมันจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วคุณก็จะมีในเรื่องของอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกัน นะการเงินนี่จะมั่นคงมามากๆนะทำงานอะไรก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงนะคะ จะได้ผลตอบแทนสูงจะเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะ ทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่แหละนะผลตอบแทนทุกอย่างอ่ะจะได้มาแบบสมน้ำสมเนื้อ สมราคากับสิ่งที่คุณทำ เป็นลักษณะนั้นนะคะ อืม ปีหน้าจะไปเร็วมาเร็วนิดนึงนะคะ เดินทางเร็วคิดเร็วทำเร็วไปเร็วมาเร็วเป็นลักษณะนั้นนะหรือการเดินทางก็ได้เดินทางบ่อยมาดูต่อนะคะ รจนากับสังทองเทพพระพุทธโมรารักทรยศเห็นไหมความรักนะก็จะมีบ้างแหละนะมีปัญหาเนี่ยมี การทะเลาะวิวาทนะปีวอกก็ต้องระวังการทะเลาะวิวาทด้วยเช่นกันนะคะด้วยอารมณ์โทสะโมโหหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่มันจะเกิด เรื่องแรงๆขึ้นได้นะคะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะ อืมแต่ถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าทำเนาะอย่าลืมนะคะมันมีเท้า อะไรนะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณขึ้นมานะไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะเวลาเหวี่ยงขึ้นก็สุดน่ากลัว นะแล้วถ้าใครที่ทำวิบากกรรมไม่ดีหรือทำกรรมไม่ดีมาระวังเรื่องภัยพิบัติ ระวังเรื่องพยานอันตรายต่างๆความโหดร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณความขัดแย้งที่รุนแรง ความกดดันเคร่งเครียดที่รุนแรงแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้บางคนโดนทรยศหักหลัง นะคะเอ่อรักทรยศแบบนี้เราทรยศเขาเขาทรยศเรานะมันจะเกิดเรื่องขึ้นได้นะคะ อืม นะปีหน้าก็อย่างที่บอกประมาณนี้นะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราเร่งทำไว้มันก็จะเป็นอะไรที่มันปกป้องชีวิตเราได้ดีมากๆเลยนะจะค้าจะขายหรือจะทำอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีมากในปีหน้าเน้นในเรื่องของคำพูดที่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าการกระทำทุกการกระทำเน้นทำในสิ่งที่ดีแล้วคุณจะพบกับสิ่งที่ดีในชีวิตนะคะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ